ไรรกัันเอใช่คปยังไงบ้างเราจะได้ดูเมื่อไหร่เหลืออีกประมาณคนสองคนสามคนใช่ครับเราจะได้ดูเดือนหน้าของวันที่26่สิบหกตื่นเต้นมั้ยเพราะหลายคนค่อนข้างคาดหวังไปเบิ้ลก่อนตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่าคือเราทุกคนเนี่ยทุกคนบอกว่าเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากเลยรวมถึงนักแสดงน้องๆพี่ๆทุกคนที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ทีมกล้องผู้กำกับเอ้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเททุ่มใจมากแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีแล้วก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะให้แฟนๆดูแล้วก็รับชมไปด้วยกันนะผมไปเพืนผู้ชัดนะขอบคุณครับเดี๋ยวแซวน้องไม่ผู้ชายจริงๆไยังไงหรีอยังไม่เรียนมาอ่เาแล้วด้วยความที่เจเจเป็นน้องใหม่น้องเจเยังไงบ้างพี่ใบเบิ้ลดูแลยังไงบ้างกับในวงการนี้เออนะฮะกับเส้นทางนี้พี่ใบเบิ้ลก็ดูแลยังไงบ้าง คีอเป็นคนเขาก็ดูแลเราอย่างดีมาสอนว่าตรงนี้ตรงนี้ไปไปตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ห้องแต่งตัวไม่ใช่หนังนะแบบนี้การแสดงอารแอคติ้งของความเป็นซีรีส์ตรงนี <it> ้อะไรยังไงผมว่ามันก็เหมือนกันแหละครับการแสดงก็คือการแสดงแหละเราก็เราก็สมัยนี้ปัจจุบันนี้ละครกับหนังกับซีรีส์ทุกอย่างการแสดงมันเหมือนกันแล้ะครใช่แล้วก็เราก็แค่ศึกษาวรละครแล้วก็เล่นไปตามบทบาทแล้วก็ก็สนุกไปกับมันแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเจอก็คือ เราแบบได้เจอโปรดักชัน่นที่ใช้ภาพแสงสีในการช่วยเราเล่าเรื่องด้วยในเรื่อง<ม>ว่า<ม>เรื่องโคมินิตอ่ะเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าดูหลังมอนิเตอร์แล้วมันว้าวอ่ะมันดอนีอ,อะเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมันจะออกมาดีอย่างถ้ามันพวกงานคู่กันถ้ามันต้องปรับโลกกันนี่ไงบ้างเพราะว่าต่างมันก็ต่างมากราแนลอย่างเงี้ยจริงก๊ มีโอกาสได้เจอเพื่อนก่อนหน้านี้เป็นเป็นเป็นปีแล้วครับก็คือคันว่านี่แหละใช่ใช่คันนี้เองเดินด้วยการเดินด้วยแมวมาทำได้ใช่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 ก็ได้เจอกันแล้วก็ได้รู้จักกันได้คุยกันบ้างครับแต่ว่าพอได้มาเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะก็หลังจากนั้นก็คุยกันมากขึ้นเพราะว่าเราก็ทั้งรถจอดด้วยกันอยู่คอลงมันก็มีแค่แบบเราสองคนส่วนใหญ่แล้วก็ได้มารู้ว่าเออโชคดีที่แบบ น้องชอบอะไรคล้ายๆเราแค่จะทุกอย่างหลายๆอย่างเป็นแบบเรื่องแบบนาฬิกาเรื่องรถรนมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับน้องเรื่องนั้นได้หมดเลยมันก็เลยแบบโหก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอะไรเหมือนกันเินต,ต้องมาเล่นด้วยกันอย่างเป็นเพนื่อนกะพอเรารู้ว่าต้องมาเป็นเจดถ้าว่าได้รุ่วมาจริงๆแล้วเป็น,ปนยังไงบ้างเป็นอย่างที่เราคิดมั้ยคือผมผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเขาเป็นคนเก่งนะผม พราะด้วยด้วยโปรไฟล์ของเขาด้วยพอของเขาแล้วพอได้มาเวิร์กช็อปกับเขาครั้งแรกเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบเฮ้ยเขาของจริงของจริงคือคือองไรของจริงคือบอกว่าเวลาเราเวิร์กช็อปกับใครเนี่ยมันมันเป็นการใครบอกว่า give and take แล้วก็เขาให้เยอะมากเลยผมรู้สึกว่าแบบผมรับรู้หรือว่าใช่ครับเพราะเขาส่งให้เราเยอะมาผมรู้สึกว่าผมมั่นใจว่าเม่าจะเป็นซีนอะไรเราจะเราจะถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างได้อยู่แล้ว แล้วก็พอเรามาแบบเริ่มสนิทเราก็คุยกันได้ทุกอย่างครับคือพอเราพอเราแบบเปิดใจหลังจากที่เวิร์กช็อปจากที่ไอซ์เบรกกันแล้วเราผมรู้สึกว่าผมถามเขาได้ทุกอย่างครัแบเบกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรนะแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตด้วย่างเงี้ยพอเรื่องเราโปรเจกต์นี้มันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วค่อยสะดุดอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้มันจะได้เห็นขึ้นบนล่างเรามันมีความกดดันไหมกับความคาดหวังของคนมา มากครับผมมันเป็นเรื่องที่สองของผมเองแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะเป็นนักแสดงนำผมก็รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงนำเนี่ยมันเหนื่อยกว่าเยอะเลยเหนื่อยกว่าเยอะนะใช่แล้วแบบคนดูจะอยู่กับเราไปตลอดคือแบบคนดูจะอยู่กับเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยเราจะต้องแค่รู้สึกว่าเราต้องจริงใจกับมัน มากเลยแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องเคลียร์กับวัตอุประสงค์กับ motivation ของตัวละครแท่นั้นจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเราเรื่องแรกแต่ว่ามันก็แค่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วเพราะเพราะตอนนี้ตัวละครตัวนี้จะอยู่กับคนดูไปนานกว่าผมเรามีการจับมือกับพี่ิตรไหมเพราะว่าเขาก็ยันพร้อมกับเราใช่ครับผมคือเหมือนเรื่องที่สองของผมเหมือนกันครับก็คุณไปเล่นอะไรมาครับลิงก์ เก่ยังไงบ้างเพราะว่าเขาเราต้องเป็นคู่นำที่การเป็คู่ว่ามันเป็นมันเป็นการแบบว่าทีมเวิร์กมากกว่าเพราะว่าไม่ไม่ไมีใครนําใครคือแบบเราเดินทางไปด้วยกันเราร o r k กันไปด้วยกันมากกว่าพิเศษนะประสบการณ์การละครเราก็เยอะพอมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นแนวใหม่ๆเลยจริงในทางการแสดงผมว่ามันเหมือนกันครับเราก็เปลี่ยนไปตามลักเตอร์ที่เราลาไปเลยนแต่ว่าในสิ่งที่เราไม่เคยเจอบางทีคือสมมติว่าเราเล่นละคร มาตลอดเลยงครับเราจะเจอนักแสดงนคนที่เราเคยเจอแล้วหรือว่าวิธีการแสดงที่เราคุ้นชินแต่ว่าพอมาเล่นกับยอนคขาวาเล่นกับ e ou, เบลนี่นเงี e ้ยมันเป็นการแสดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนคือค่อนข้างจะผมผมผมอยากจะชมทํามยองคขาวว่าเขาแบบมีทัศนคติเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับงานดีมากมากหรือว่าคือต้องเล่นให้ดีต้องเล่นให้ได้ต้องเล่นให้ิงเพราะนั้นเด็กทุกคน ผมเปียโนคลาวเป็นคนมีฝีมือหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รับการแสดงทุกคนเพราะฉะนั้นอะ่ะผมผม,ผมก็เซอร์ไพรส์มากว่าที่เลืองที่สองเองครับ แล้วเล่นได้ขนาดนี้ยผมว่าเก่งมากแล้วที่สองผมอะ่ะผม,มพูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับครับผมพัฒนาพูดไทยชัดนะใช่นี่ก็เไทยชัดมากเลยผมเป็นคนไทยผมพูดไม่ชัดเลยหรอเปล่าหมดปากพีมขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าอยากชมน้องๆที่ที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้คือในฐานะรุ่นพี่ที่ เป็นแบบว่าผมต้องแบบรับเป็นนักแสดงนำนำน้องมาเป็นซองออยเยส,สผมก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกแต่ว่าก็อยากให้บอกทุกคนทำงานเป็นทีมแล้วหลังจากที่ผมเห็นว่าน้องๆเนี่ยเขาจริงใจแล้วก็เขาใส่ใจว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปป้นหุ่นรู้สึกแบบสบายใจมากเลยว,ว่าแบบทีมทีมมันดีเนี่ยมันดีมากเลยที่ทุกคนที่เขาเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยเขาทุ่มเททุ่มใจแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเห็นโปสเตอร์ทีเซอร์ว่ามัน มันสุดยอดจริงใช่ครับผมทุกคนสามารถบอกว่าปั้นหุ่นเคาแรคเตอร์ได้ดีมากเ <นะ S 2> หลายคนมองจากคอสเซอร์แล้วไม่สามารถเดาล้วงเรื่องมันเป็น<ช>ยังไงใ,<ช>ให้ไปเบิ้ลสปอร์ดิดนึงที่ไม่โดนหักเงิน <c oughs> อะยังไงสี่นาทีนะครับผมเป็นเรื่องที่สนุกมากมันเกี่ยวกับอะไรก่อนนิดนึงผมสแสดงเรื่องนี้ครับที่เจิดก็แสดงเรื่องนี้ครับผมเราเล่นเป็นตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องอ่ะสุดท้ายแล้วหลายคนจับสายเอ็นซี เบีรออนคาเขาเล่นจริงไม่ใช่เสมือนจริงแต่เล่นจริงยังไงบ้างรู้สึกว่าของเราเป็นเรื่องแรกไม่ไม่ใช่เรื่องแรกเราอาจจะเป็นเรื่องที่ใช้ใช้สิ่งนี้ที่ซึ่งเกิดขึ้นทุกวันในโลกจริงเนี่ยมามาเล่าเรื่องดําเนินเรื่องครับผมประมาณนี้ครับเอ็นซีเป็นยังไงเราก็มองเป็นการแสดงครับแล้วก็จริงๆแล้ว ผมว <c Ris ky> ่า m c อยู่ในจุดที่เหมาะสมและถูกต้องแล้วแล้วก็เรื่องของ safety อะไรต่างๆคือคือทำเยลซาวก็กระทำให้เราเต็มที่ทำให้เรารู้สึกแบบคอนฟอร์ทที่สุดนะครับตรงนั้นก็จริงๆเนี่ยตอนนี้ถ่ายเปนหมดแล้วใช่่าแลวเราก็รู้สึกว่าเมันก็มันก็เป็นหนึ่งในการแสดงที่ที่โอเคเราอาจจะไม่เคยได้ทำในละครแต่พอมาทำ่างนี้เรารู้สึกว่า มันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นเลยนะไม่ได้ m องว่ามันเป็นอุซีซี่หรือมันเป็นอะไรผมว่ามันมันก็เป็นการแสดงส่วนนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมขอฝากอีกนิดนึงครับผมว่าเห็นในชีวิตว่ามีคนงงกับกับโซลทริเออร์เวอร์ชันเวอร์ชันที่แบบผมว่าแบบเวอร์ชันร้อนแดงมากขึ้นเรับผมก็มันเป็นสามพยางนะผมโซลทริเออร์ ใช่ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนส,สามารถจะรับชมแบบร้อนแรงได้ครับความมีส <c oughs> องควอมทีสองเวอร์ชั่นใช่ครับผมมีเวอร์ชั่นที่จะจะอยู่ในทีวีครับก็ค<อ>ือจะจะเป็นของช่องวันครับผมแล้วก็ในแอปวิวอันนี้คือ,อชั้นที่เป็นเป็นบอกก็คือซอฟต์แวร์ใช่ก็เป็นเอออ่รวาะไจะมีบางฉากที่ไม่มีในทีวีแล้วครับแน่นอนเวอร์ชันที่ไม่ได้ถูกหลบบังกันหรือที่มอนน่าจะ่จิ๊กไม่พอเพราะร้อนแรง ฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับก็โปรเป็นอินจะได้ดูวันที่26กรกฎาคมนะครับผมก็ออนแอร์เวลาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้คร่ะแต่ว่า26 26ชัวร์ๆครับก็เราถ่ายทำกันไปรีคอมัน2 3คิวก็ปิดกล้องแล้วครับก็ทุกคนเต็มที่มากๆอย่างที่ผมบอกทำมาแสดงทีมงานแล้วก็อะไรต่างๆนะคือค่อนข้างจะแบบตื่นตาตื่นใจสำหรับผมมากๆแล้วก็เราดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโลกจริง Don't forget, 4 Minutes <coughs> will be out next month on the 26th. You can watch it on channel 131 or view the streaming platform for the software Fear version. We all work very hard. Jade and I, we put our hearts into this, and so did the team and all the other co stars <coughs> and all the supporting cast. So we would love your support, guys. So don't forget to check it out next month. kia <laughs> ora